สวัสดีครับ พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับแอ๊ดดี้เบาสบายสไตล์แอ๊ดดี้ในเพจราคาคุยนะครับ สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกทั่วยุโรปไม่มีแข่งนะครับ โดยเฉพาะลีกใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นช่วง FIFA Day ก็เป็นคิวของทีมชาตินะครับ โดยเฉพาะที่ยุโรปนั้นเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเริ่มแล้วนะครับ เราจะไปดูที่ทีมใหญ่ทีมมหาชนอย่างอังกฤษเล่นนัดแรกเจอกับเช็ก นี่เป็นทีมที่อยู่ในกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A ห้า ทีมมีบัลแกเรีย มอนเตเนโกร มีโคโซโว แล้วก็อังกฤษกับเช็กที่จะเล่นกันนะครับ เล่นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันศุกร์นี้ อังกฤษก็แกเรธ เซาธ์เกตก็เรียกนักเตะดาวรุ่งหลายคนนะครับมาร่วมทีม เพราะว่าตั้งเป้าที่จะไปยูโรรอบสุดท้ายได้ ส่วนเช็คของโค้ชเยโรสลาฟซิลฮาวีก็มีนักเตะที่เล่นอยู่ในอังกฤษด้วยนะครับ โดยเฉพาะแนวรุกอย่างมาเทสวีดรานะครับเล่นอยู่กับเบอร์ลี่ แนวรุกอีกคนหนึ่งเล่นอยู่กับโรม่าคือแพทริกชิกนะครับ กองกลางหัวหน้าทีมประสบการณ์สูงเล่นอยู่ในเช็คคือทีมสลาเวียปรากก็คือโบเรกดอทเคานะครับ นี่ก็จะเจอกับเชลซีด้วยในยูโรปาลีก อังกฤษ สิบเอ็ด คนแรกถ้าให้คาดเดานะครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนจากเอเวอร์ตันคือพิกฟอร์ดนะครับ แนวรับแบ็คขวาทำไมเป็นเทรนต์ก็เป็นคายวอลเกอร์นะครับ แบ็คซ้ายก็มีแดนนี่โรสหรือว่าชิเวลจากเลสเตอร์นะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะเป็นแม็กควายกับไมเคิลคีน กลางไดเออร์อาลีแล้วก็เฮนเดอร์สันหน้าแนวรุกนะครับ มีเคนหัวหน้าทีมแรชฟอร์ดแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิง เกมนี้ดูแลอังกฤษเหนือกว่านะครับ เป็นเจ้าถิ่นเล่นที่เวมบลีย์ต้องมี สาม คะแนนให้ได้ก่อน หนึ่ง ประตูมีแน่ ก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าอังกฤษจะเล่นกันเต็มที่หรือเปล่า เพราะว่าผู้เล่นยังมีช่วงโค้งสุดท้ายในฟุตบอลลีกหลายๆถ้วยนะครับ ทั้ง เอฟ เอ คัพ ทั้งพรีเมียร์ลีกที่ลุ้นแชมป์กันอย่างสนุกนะครับ หนึ่งประตูมีแน่ครับ แต่ว่าอังกฤษอาจจะชนะด้วยผลต่างถึง สอง ประตูก็ได้ครับ